สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการสุขสาธารณะนะคะ ซึ่งจะพบกันทาง เฟซบุ๊ก ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ พบกันทุกวันจันทร์นะคะ เวลาโดยประมาณก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ดูแลตัวเองอย่างไรนะคะ เมื่อต้องรอเตียงว่างค่ะ ที่โรงพยาบาลนะคะ ตามสถานการณ์ปัจจุบันยังมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจำนวนมากค่ะ โดยมีการแบ่งเกณฑ์เป็นผู้ป่วยสีเขียว สีเหลือง และผู้ป่วยสีแดงนะคะ โดยผู้ป่วยที่สามารถรอเตียงอยู่ที่บ้านได้ ต้องมีอายุต่ำกว่า หกสิบ ปีนะคะ ไม่มีโรคประจำตัวร้ายแรง และไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อย ก็สามารถรักษาตัวอยู่ที่บ้านได้ค่ะ ตามดุลพินิจของแพทย์นะคะ ถ้าหากใครต้องการรักษาตัวรอเตียงอยู่ที่บ้าน ต้องปฏิบัติตัวอย่างไร รายการสุขสาธารณะของเราในวันนี้มีคำตอบให้ค่ะ ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ดูแลตัวเองอย่างไรเมื่อต้องรอเตียง หนึ่ง แยกห้องออกจากคนอื่นในบ้าน สอง หากจำเป็นต้องมีการสัมผัสกัน ต้องสวมแมสตลอดเวลา สาม ไม่ใช้ห้องน้ำร่วมกัน ควรมีห้องน้ำแยกจากคนอื่น สี่ หากอยู่คนเดียวจำเป็นต้องมีคนส่งน้ำส่งอาหาร โดยที่ผู้ป่วยไม่ต้องออกไปซื้อหาอาหารเอง ห้า เตรียมความพร้อมอุปกรณ์สื่อสาร เพื่อความสะดวกในการติดต่อกับโรงพยาบาล หากคุณเป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ แต่มีความจำเป็นต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านจริงๆ ลองทำตามคำแนะนำจากรายการของเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันสุธิกาศรีประพันธ์และทีมงานขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ